ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Trick or Creep รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องเล่าน่ากลัว เรื่องแปลกๆที่น่าสนใจ จนต้องนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งครับ รายการนี้ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สวัสดีครับ ผมอาจหาญครับ
สวัสดีครับผมธันวาครับ
สวัสดีครับผมซีนครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Trick or Creep อีกครั้งนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวคดีอาชญากรรม เรื่องเล่าน่ากลัว เรื่องแปลกๆที่น่าสนใจ จนต้องนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งครับ รายการของเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับ เคสคดีต่างๆเนี่ยเรานำมาเพื่อเป็นวิทยาทานให้ทุกท่านได้ทราบว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงเนาะเพื่อจะได้นำไปปรับใช้หรือป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ส่วนเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยเรานำมาเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ส่วนน้องๆคนไหนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือ สิบห้า ปีมารับชมรายการของเราเนาะ ก็อยากจะให้ชวนพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองมาชมรายการของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้แนะนำเรื่องราวต่างๆกันไปนะครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่อง topic ของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเราสามารถสนับสนุนทางใต้คอมเมนต์หรือใต้
ครับ
description นี้ได้เลยครับ จะมีรายละเอียดให้เห็นเนาะ
เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานมาแล้วมันเกิดขึ้นในช่วงปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบอ่ะหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบนี่ถ้าเกิดมองกันนะว่ามันเก่าขนาดไหนอ่ะมันก็ตั้งแต่แบบก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอะครับอืมมันก็ตรงกับช่วงของไทยเนี่ยปีพศสองสี่เจ็ดสามอ่ะอยากให้ทุกท่านน่ะคิดภาพตามในแบบนั้นนะกันว่ามันแบบค่อนข้างเป็นเรื่องที่เก่ามาก
ก็พูดย้อนๆกลับไปก็เกือบจะร้อยปีได้ปะ ก็แบบเก้าสิบกว่าปีได้แล้วจะพูดอย่างนั้นดีไหมเออ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่เรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ครับ
ในพื้นที่ชาเฟอร์นอร์ทดาโกตาครับไอ้พื้นที่ชาเฟอร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ชนบทมากๆอะครับมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเป็นแค่ทุ่งนาแล้วก็ทุ่งหญ้าไม่มีคนอาศัยอยู่มากเท่าไหร่คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นนะครับก็จะทำประกอบอาชีพเป็นเป็นพวก
ครับ
farmer เป็นแบบทำฟาร์มปศุสัตว์ทำฟาร์มเกษตรกรรมอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อ่าครับ
ซึ่งมันมีอยู่คืนหนึ่งครับ มันเป็นคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ
ในคืนนั้นนะครับ มันเป็นคืนที่ค่อนข้างที่จะอากาศเย็นมาก
อืม
แล้วก็มีหมอกลงจัด ซึ่งขณะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาประมาณตีสองครึ่ง
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้เดินทางมาที่สะพานแห่งหนึ่งครับ ในพื้นที่ชาเฟอร์เนี่ยแหละ ซึ่งสะพานแห่งนี้ครับ มันมีชื่อว่าสะพาน Bridge over Cherry Creek พอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เข้ามาที่สะพานแห่งนี้ เขาก็พบกับร่างของชายคนหนึ่งอะที่ถูกห้อยคอลงมา ถูกแขวนลงมาจากบนสะพานนะครับ จากคำพูดของผู้บัญชาการตำรวจนะครับ เขากล่าวว่าพอเขาเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าที่เป็นชายคนหนึ่งอะถูกห้อยคอลงมาจากกลางสะพาน เขาแทบจะนอนฝันร้ายในคืนนั้นเลย ร่างของชายคนนี้ครับ มีชื่อว่านายชาลเบนนอน ซึ่งทำไมเขาถูกห้อยคอลงมาล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้กับอาหารซีนและคุณผู้ฟังฟังกัน จะขอย้อนกลับไปหนึ่งปีก่อนครับ มีชายคนหนึ่งครับ ก็คือชายที่ชื่อว่าชาลเบนนอนคนนี้แหละครับ ซึ่งเขาว่ามีอายุ
ครับ
ยี่สิบสอง ปี แล้วเขาก็มีอาชีพเป็นคนงานครับ เป็นคนงานที่อยู่ในฟาร์มเกษตรกรรมแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ชาเฟอร์เนี่ยแหละ
ครับ
ซึ่งมันเป็นฟาร์มขนาดไม่ใหญ่มาก และไอ้พื้นที่ชาเฟอร์นั่นแหละ มันเป็นพื้นที่ที่ชนบทมากๆอ่ะ ถนนหนทางนี่คือเป็นพื้นดินอ่ะ โดยเจ้าของฟาร์มแห่งนี้ครับ ที่นายชาเบนนอนเขาทำงานอยู่อ่ะ มันเป็นฟาร์มของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ ครอบครัวเนี้ยชื่อว่าครอบครัวฮาเวน ครอบครัวฮาเวนเนี่ยครับ เขามีสมาชิกหกคนด้วยกัน โดยมีคุณพ่อที่ชื่อว่าอัลเบิร์ตฮาเวนนะครับ อายุ ห้าสิบ ปีเนี่ย เป็นหัวหน้าครอบครัว อยู่กินกับภรรยาครับ และพวกเขาเนี่ยก็มีลูกสี่คนด้วยกัน โดยลูกชายคนโตเนี่ยมีชื่อว่าแดเนียล อายุ สิบเก้า
ครับ
ปีครับ คนรองเนี่ยชื่อว่าลีแลนด์ อายุ สิบหก ปี คนต่อมาชื่อชาว อายุ สาม ขวบ และคนเล็กสุดครับ ชื่อว่าแมรี่ครับ อายุเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นเอง ครอบครัวเนี่ยครับเขาทำฟาร์มเน้นเป็นพวกเลี้ยงสัตว์นะครับ ทำปศุสัตว์ เลี้ยงวัว หมูเลี้ยงไก่เป็นอาชีพอะครับ ในยุคนั้นนะ ครอบครัวเนี้ยถือว่าเป็นครอบครัวที่มีสถานะทางการเงินที่แบบพอมีเหมือนกันอะ แต่ไม่ได้ร่ำรวยมาก
อืม อืม
จากในข้อมูลครับ ครอบครัวเนี้ยถึงจะมีเงินก็ตามอะไอ้พื้นที่ที่เขาทำฟาร์มอะมันไม่ใช่แบบเป็นพื้นที่ดินของเขานะ มันเป็นมันเป็นพื้นที่ของคนอีกคนนึงอะแล้วครอบครัวเนี้ยเขามาเช่าทำฟาร์มเฉยๆ แล้วครอบครัวเนี้ยเขาก็มีลูกลูกจ้างคนหนึ่งครับ ก็คือนายชาวเบนนอนเนี่ยแหละ ทางนายชาวเบนนอนเนี่ยครับเขามาทำงานกับครอบครัวฮาเว่นได้ก็เพราะว่าทางคุณพ่อของนายชาวนะครับเขาเป็นคนงานเหมือนกัน แต่เป็นคนงานของฟาร์มอื่นนะครับ แต่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับครอบครัวฮาเว่น
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าเขาฝากฝังลูกชายให้มาทำงานกับครอบครัวนี้ โดยตัวของนายชาวนะครับ เขาก็ทำงานหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์เออทำความสะอาด แล้วก็คอยดูแลความเรียบร้อยของครอบครัวฮาเว่นน่ะเรียกว่าใช้งานคุ้มเลย
ครับ
เขาทำงานกับครอบครัวเนี่ยครับเป็นเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันเกือบเกือบสิบปีได้อะปรากฏว่าช่วงต้นปีครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบนี่แหละประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์น่ะจู่ๆเนี่ยครอบครัวฮาเว่นน่ะเหมือนได้หายตัวไปทั้งครอบครัวเลยครับ
ทั้ง หก คนเลยเหรอ?
ใช่ครับอาถรรพ์โดยปกติเนี่ยทางคุณแม่ครับหรือทางภรรยาของนายอัลเบิร์ตฮาเวนที่เป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยมักจะออกมาทักทายกับเพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำไง
ครับ
แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นอ่ะทางด้านภรรยาเนี่ยหรือเจ้าหรือคุณนายของฟาร์มเนี่ยเขาแบบไม่ปรากฏตัวออกมาให้กับเพื่อนบ้านในละแวกนั้นเห็นเลยอะแล้วเพื่อนบ้านก็เริ่มสังเกตครับแล้วก็สอดส่องอ่ะภายในฟาร์มของครอบครัวฮาเวนเนี่ยก็ไม่เจอใครเลยอ่ะอย่างที่ผมบอกไปอ่ะไม่มีใครอยู่ในฟาร์มเลยอะมีแต่สัตว์
อืม
แต่มันมีอยู่คนหนึ่งที่ยังอยู่อะครับก็คือนายชาวเบนนอนคนเนี้ยแหละครับ
ครับ
ซึ่งนายชาวเนี่ยเหลืออยู่คนเดียวในฟาร์มอ่ะเพื่อนบ้านก็สงสัยไงว่าเอ้ยครอบครัวฮาเวนหายไปไหนก็เลยถามนายชาวอะที่เป็นลูกจ้างครับว่าเฮ้ยนายจ้างของนายอ่ะหายไปไหนครอบครัวหายไปไหนกันนายชาวก็แบบก็ว่าตอบนี่คือจากในข้อมูลของในบันทึกของตำรวจนะครับนายชาวบอกว่าครอบครัวนายจ้างเขาเนี่ยได้ออกเดินทางไปขึ้นรถไฟและเดินทางไปทางทิศตะวันตกของนอร์ทดาโกตาเนี่ยแหละเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง
ครับ ครับ
โดยตัวเขาเนี่ยไปส่งที่สถานีรถไฟ และนายจ้างก็สั่งเขาอ่ะให้ดูแลที่นี่ให้เรียบร้อย แต่หลังจากนั้นครับเวลามันผ่านไปนานมากครอบครัวฮาเว่นเนี่ยก็ไม่โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาอีกเลยอ่ะจนเวลาเนี่ยมันผ่านไปประมาณแปดถึงเก้าเดือนนะครับ
อุ๊ย เกือบปีเลยนะ
อืมใช่จากต้นปีอ่ะไปท้ายปีเลยครับซีนอาถรรพ์
ครับ จะเรียกว่ามันแทบย้ายถิ่นฐานไปเลยเนาะ
ซึ่ง อืมใช่ครับ
ใช่ไหม
เหลือแค่นายชาวเบนนอนเนี่ยผู้เป็นลูกจ้างเนี่ยดูแลอยู่คนเดียวซึ่งแน่นอนครับพอครอบครัวเนี่ยครอบครัวฮาเว่นหายตัวไปนายชาวก็อยู่คนเดียวในฟาร์มแห่งเนี้ยและคนรอบๆพื้นที่อ่ะก็เริ่มสังเกตว่านายชาวเบนนอนผู้นี้ครับเริ่มที่จะขายสัตว์ขายพืชผลขายเครื่องจักรอะในการทำงานในฟาร์มอ่ะออกไปทั้งหมดเลยแล้วก็มีการรายงานนะครับบอกว่านายชาวเนี่ยได้บอกกับทางเพื่อนบ้านว่าแบบเขาจะออกจากพื้นที่แห่งเนี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ออกไปตามหานายครอบครัวนายจ้างเขาแต่มันก็น่าแปลกเลยเนาะว่าแบบเออทำไมแบบเขาขายทรัพย์สินสมบัติของครอบครัวนี้ออกไปอะ
ใช่ อืม
ทั้งสัตว์เอยทั้งพืชผลทั้งเครื่องจักรนายคนนี้ขายทิ้งเอาไว้หมดเลยซึ่งแน่นอนด้วยความที่มันน่าสงสัยอะไรเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะเขาก็เหมือนกับว่าเดินทางมาที่ฟาร์มของครอบครัวฮาเวนเนี่ยแล้วก็เหมือนกับว่าทำการค้นบ้านของครอบครัวเนี่ยครับปรากฏว่าภายในฟาร์มอะครับทางเจ้าหน้าที่ได้พบกับซากศพของครอบครัวเนี่ยศพเนี่ยถูกหมกอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของฟาร์มครับอาหารซีนคุณผู้ฟัง
ครับ
ซึ่งผมจะไม่บอกนะครับว่าแต่ละรายคือใครอ่ะอยู่ตรงไหนของฟาร์มอ่ะ แต่ผมจะบอกคร่าวๆประมาณว่า บางร่างเนี่ยมันถูกหมกอยู่ในกองฟางนะครับ กองฟางให้นึกภาพก็เป็นก้อนๆเหลี่ยมๆอะเนาะ แล้วก็ถูกทับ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 อยู่ในกองฟาง
ครับ
บางร่างอ่ะมันถูกหมกอยู่ในปุ๋ยคอกอะครับ
อืม
และบางร่างอ่ะยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลย มีการไปพบอยู่ที่ตามถ้ำหมาป่าที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงแล้วแวกนั้นนะครับ ซึ่งคาดว่าหมาป่าน่าจะคาบไป ไปกลับที่รังของมันอ่ะ พอเห็นสภาพเบื้องหน้าเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ครับก็เลยรีบคุมตัวนายชาลเบนนอนทันทีเลย ในทีแรกอ่ะนายชาลเบนนอนคนนี้ครับเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุนะ ในที่สุดครับเขาก็สารภาพว่าเขาฆ่าแดเนียลก็คือลูกชายคนโตอ่ะของครอบครัวเนี่ยโดยบังเอิญ แล้วก็แบบเหมือนกับว่าพลั้งมือสังหารปิดปากคนอื่นๆในครอบครัว อืมโดยเขาอ้างนะเขาอ้างว่าแบบได้รับแรงจูงใจจากคนแปลกหน้า ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคู่ค้าทางธุรกิจของครอบครัวฮาเวนอ่ะเหมือนมาเป่าหูอะไรเงี้ยซึ่งบางรายงานนะนี่คือบอกว่าบางรายงานนะบอกว่าไอ้คนที่แบบมาเป่าหูนายชาวเบนนอนคนเนี้ยให้ลงมือก่อเหตุอ่ะอาจจะเป็นคนที่ให้
ครับ ครับ
ให้ครอบครัวเนี้ยเช่าพื้นที่อยู่เจ้าของที่อะไรเงี้ยอันนี้อันนี้คือแบบขอออกตัวก่อนว่า บางข้อมูลนะครับอืมส่วนพ่อของนายชาวครับที่แนะนำให้ลูกชายตัวเองเนี่ยมาอยู่กับครอบครัวเนี่ยมาทำงานครอบครัวเนี่ยเขาชื่อว่าเจมส์เบนนอนก็ถูกควบคุมตัวด้วยเช่นกันครับเพราะเนื่องจากมีการค้นตัวนายนายชาวที่เป็นลูกชายนะครับก็มีการพบจดหมายถึงนายชาวอ่ะบอกว่าให้รีบออกเดินทางจากพื้นที่แห่งนี้
ครับ อืม
เสมือนกับว่าถ้ามองไกลๆก็เหมือนกับว่าพ่อสมรู้ร่วมคิดด้วยครับแล้วบอกให้ลูกชายตัวเองรีบหนี
ครับ
โดยเหล่าคนในพื้นที่เพื่อนบ้านชาวเกษตรกรรมทั้งหลายเนี่ยมองว่านายชาวกับ เจมส์เบนนอนผู้เป็นพ่อเนี่ย อาจจะได้รับการถูกปล่อยตัวได้ในภายหลังอ่ะเพราะด้วยหลักฐานเอ่ย
อืม
อะไรเอ่ยมันดูคลุมเครือครับแต่ยังไงก็ตามครับ นายชาวเบนนอนกับเจมส์เบนนอนผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ถูกนำไปฝากขังอยู่ที่ คุกคุกหนึ่ง ไปเป็นคุกเล็กๆครับ ที่ก่อด้วยหินน่ะ เหมือนกระท่อมอ่ะ
อืม
อืมเพื่อรอให้พ่อลูกคู่นี้ครับไปขึ้นศาลในวัน
ครับ
ต่อไป อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้อยากให้ทุกคนซีนอาหารคุณผู้ฟังเนี่ยคิดภาพตามว่าคุกที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นคุกที่แบบเล็กๆอ่ะก่อด้วยหิน
อืม
แล้วก็มีประตูเหล็กบานใหญ่อ่ะแค่นั้นเองเป็นกระท่อม
อืม
เก่าๆ
อืม
เป็นปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบครับ ซึ่งคุกแห่งนี้ครับก็จะมีผู้คุมอ่ะ เป็นเจ้าที่อ่ะคอยเฝ้าอยู่กันแค่ไม่กี่คนเอง ซึ่งในคืนหนึ่งอ่ะระหว่างที่นายชาวเบนนอนอ่ะ กำลัง ถูกคุมตัวอยู่ครับ จากในข้อมูลอ่ะช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนอ่ะ มันเป็นคืนที่อากาศหนาวเหน็บและหมอกลงขณะที่นายชาวเบนนอนเนี่ยครับกำลังนอนอ่านหนังสืออยู่ในห้องขังของตัวเองอ่ะ ทางเสมียนครับ หรือว่าทางเจ้าที่ตำรวจนี่แหละ เขากำลังนั่งเล่นไพ่กันอยู่อ่ะจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงคนจำนวนหนึ่งอ่ะ กู่ร้องครับจากนอกคุกอ่ะ
อืม
กูแบบเฮขึ้นมาโอ้เฮขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีเสียงรถยนต์อ่ะขับมาปุ๊บปั๊บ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 มาขับมาเหมือนเป็นขบวนพาเหรดมาเลยอะไอ้เสียงคนกลุ่มนั้นมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วพอมองออกไปด้านนอกครับทางเจ้าหน้าที่อะพบกับผู้ชายจำนวนหนึ่งอ่ะที่สวมหน้ากากสีดำซึ่งมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนน่ะและมีรถยนต์อีก สองสาม คันนะครับขับมาที่คุกแห่งเนี้ยครับคุกเล็กๆแห่งเนี้ยพอคนกลุ่มนั้นครับเขามาถึงอ่ะก็มาโห่ร้องอยู่ข้างหน้าประตูคุกแล้วก็ทำการทุบประตูอย่างบ้าคลั่งแล้วก็เรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ครับส่งตัวนายชาลเบนนอนออกมาให้พวกเขาคนเหล่านั้นนะครับที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านน่ะหรือใครไม่รู้อ่ะมาตะโกนกู่ร้องนะครับทุบประตูด้วยด้วยอาวุธด้วยท่อนไม้อย่างเงี้ยทุบเป็นแบบดังมากครับประตูเหล็กอ่ะทางเจ้าที่อ่ะเขาเขียนในข้อมูลบอกว่าเสียงไม้ทุบประตูที่ได้ยินอ่ะมันเป็นเสียงที่น่ากลัวที่สุดที่เขาเคยได้ยินมา
ครับ อืม
แล้วก็มีคนที่โดนขังอยู่ด้วยครับมันเป็นหัวขโมยที่มีคดีติดตัวคือขโมยขโมยข้าวสาลีอ่ะซึ่งซึ่งเขานอนอยู่ในคุกกับชายชาวเบนนอนด้วยไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวกับนายชาวเลยกำลังนอนขดตัวอยู่อะก็บอกว่าเสียงทุบตีมันน่ากลัวมากอ่ะมันดังแล้วก็ยาวนานมากขณะนั้นครับนายชาวเบนนอนน่ะก็แบบพอได้ยินเสียงอ่ะก็ลุกขึ้นมาจากเตียงครับแล้วก็มองไปที่ประตูอ่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ด้วยเสียงกึกก้องจากผู้คนมันดัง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 จนสุดท้ายอ่ะประตูมันก็พังออกมาครับปังออกมาชาวบ้านเนี่ยก็กรูเข้ามาในตัวข้างในคุกแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำการคว้ากระชากตัวนายชาวเบนนอนออกไปจากคุกครับหลังจากนั้นครับคนกลุ่มเนี้ยครับที่ใส่หน้ากากอะเขาก็ได้รุมทำร้ายนายชาลส์แบนนอนคนเนี้ยครับอย่างโหดร้ายและทารุณนะรุมประชาทัณฑ์อะไรอะไรทำนองเนี้ยครับคุณผู้ฟังอาถานซินมีการตะโกนด่าทอครับอย่างแบบหยาบคายแล้วก็นำตัวนายชาวเนี่ยเดินเท้าขึ้นตอนเหนือไปประมาณหนึ่งไมล์ครับจากคุกหินแห่งนี้ครับกระท่อมคุกแห่งนี้
ครับ
กลับไปยังฟาร์มของครอบครัวฮาเวนที่เกิดเหตุแล้วก็ให้นายชาวพูดความจริงมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นแล้วก็ให้เล่าเหตุการณ์ในวันก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้คิดภาพตามเหมือนกับเหมือนกับว่าคล้ายกับการสอบปากคำในเวอร์ชั่นที่ดูน่ากลัวและโหดร้ายแล้วกันนะครับพาไปตรงจุดนี้บ้างในฟาร์มพาไปยังคอกวัวพาไปยังที่ต่างๆในฟาร์มที่เจอร่างครอบครัวฮาเวนครับจากนั้นครับพอนายชาลเบรนนอนน่ะเขาก็เหมือนกับว่าสะบักสะบอมเต็มที่ละเหล่าผู้คนครับก็เฮโลแบบพาตัวนายชาลเบรนนอนไปที่สะพานที่ชื่อว่าสะพาน
ครับ
Over Cherry Creek ในพื้นที่เขตชาเฟอร์เนี่ยแหละครับจากนั้นน่ะคนกลุ่มนี้ครับกลุ่มศาลเตี้ยกลุ่มเนี้ยก็นำตัวนายชาวเนี่ยมามัดมือครับแล้วก็เอาเชือกเส้นหนา
ครับ
เป็นเชือกเส้นหนาอย่างดีเลยนะ ขนาดใหญ่ทำเป็นบ่วงครับ แล้วก็คล้องไปที่คอของนายชาลส์เบนนอนคนเนี้ย แล้วปลายอีกด้านหนึ่งของเชือก ก็ถูกมัดไว้กับราวของสะพาน แล้วก็บังคับให้นายชาลเนี่ยไปยืนอยู่ที่ริม บนบนรั้วสะพานน่ะ
ครับ
แล้วก็ตะโกนสั่งจากด้านหลังครับว่า ให้กระโดดลงไป ยังเบื้องล่างนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับนายชาลเบนนอนคนนี้เขาก็ไม่ทำตาม ไม่กระโดดลงไปตามคำตะโกน โห่ร้องจากผู้คนด้านหลัง ที่กำลังคุกรุ่นด้วยความโกรธ จากในข้อมูลครับนายชาลเบนนอนคนนี้ กลับหันมาบอกกับทางผู้ผู้คนน่ะ ที่ตะโกนอยู่ด้านหลังว่า เฮ้ยพวกแกน่ะพวกแกเป็นคนเริ่มในการนำตัวฉันมาในครั้งเนี้ยพวกแกต้องทำต่อให้เสร็จเองแล้วกัน มันเป็นเหมือนกับว่าการที่พวกเขานำตัวเขามาเนี่ย มาที่แห่งเนี้ยสิ่งที่จะบังคับให้เขาทำอ่ะเขาไม่ทำอ่ะ พวกเขาทำเองแล้วกัน มันเหมือนกับว่าเป็นการยียวนครั้งสุดท้ายของนายชาลแบนนอนคนนี้ครับ ซึ่งสรุปแล้วครับเขาถูกหนึ่งในกลุ่มคนนั้นผลักลงไปจากสะพานแห่งนี้ครับเขาก็ร่วงมาจาก อากาศนะจากราวสะพานลงมา กระแทกกับอากาศ ร่างเขาก็ถูกตรึงด้วยเชือกเส้นหนาที่ถูกมัดไว้ที่คอเขา ซึ่งสะพานแห่งนี้ครับก็เป็นจุดสิ้นสุดของ ชีวิตของนายชาลเบนนอนคนนี้ครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับเรื่องราวก็ติดประติดประต่อเนาะ กับเหตุการณ์ที่ผมเล่าไปในในช่วงแรก ในคืนนะครับ ช่วงเวลาตีสองครึ่งเนี่ยทางเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ตามมาที่สะพานหลังจากที่พวกเขาเนี่ยแกะรอยเส้นทางจากคุกที่นายชาวเนี่ยถูกนำตัวออกมาไล่ไปที่ฟาร์มของครอบครัวฮาเวนนะครับแล้วก็ไล่
ครับ
เส้นทางย้อนมาจนถึงที่สะพานก็เจอร่างของนายชาวเบนนอนคนนี้ครับห้อยต่องแต่งอยู่กลางสะพานนั่นเอง เรื่องราวของนายชาวก็จบลงเพียงเท่านี้ครับตัดกลับมาครับ มาที่ทางด้านคุณพ่อของนายชาวเบนนอนที่ชื่อเจมส์ แบนนอนนะ ที่ถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับลูกชายตัวเองเนี่ยก็ถูกตัดสินครับว่าแบบมีฐานความผิดทาง
ครับ
ด้านฆาตกรรมเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม แล้วก็ถูกตัดสินครับให้จำคุกเนี่ยเป็นเวลาสิบเก้าปีด้วยกัน ซึ่งระหว่างที่เขาถูกจำคุกเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาว่าไม่เกี่ยวข้องเลยเขาแค่แบบบอกกับลูกชายเขาเฉยๆให้ออกจากพื้นที่นั้นแล้วยังบอกอีกว่าเหมือนกับว่าทางเจ้าหน้าที่ได้จับตัว แพะมากกว่าเขาไม่ได้ทำซะหน่อยแต่อย่างว่าแล้วครับเขาถูกจำคุกเป็นเวลาสิบเก้าปีด้วยกันในคุกใช้ชีวิตจนแก่เฒ่าเลย
อืม
แล้วเขาก็ได้รับการปล่อยตัว มาได้รับอิสระเนี่ย ตอนปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่เขาก็ออกมาใช้ชีวิตได้ไม่นานครับ เขาก็เสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วย หลังจากที่จะออกจากคุกมาได้ไม่นานนะครับอาถรรพ์สินคุณผู้ฟัง ขอตัดภาพย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุการณ์การลงทัณฑ์นายชาลเบนนอนในวันนั้นน่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็สรุปว่านายชาลเบนนอนคนนี้ครับพูดกันตามตรงอ่ะเขาก็ไม่สมควรที่จะได้ได้รับการลงโทษจาก
อืม
ประชาชนหรือ จากใครก็ตามแต่โดยพลการนะครับเหมือนกับว่าผู้คนเหล่านั้นนะครับทำตัวเหมือนกับว่าเป็นศาลเตี้ยถึงแม้ว่านายชาลเบนนอนนะครับ สมควรที่จะได้รับโทษร้ายแรงก็ตามอ่ะจากการฆาตกรรมครอบครัวหนึ่งอ่ะแต่เขาก็ไม่สมควรที่จะได้รับโทษแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงอ่ะเขาก็บอกว่ามันน่าละอายมากที่เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในนอร์ทดาโกตาก็มีการสั่งให้ค้นหาครับแล้วก็สอบสวนอ่ะแกนนำที่นำกลุ่มคนอ่ะมารุมประชาทัณฑ์มาลงโทษนายชาวเบนนอนคนนี้ครับสุดท้ายครับก็มีการพบด้วยกันสามคนด้วยกันเป็นผู้นำในการนำขบวนอ่ะมาก่อเหตุในครั้งนี้นะครับแต่ก็ไม่มีการเปิดเผยครับชื่อทั้งสามคนนี้นะครับแต่มันมีคำพูดของหนึ่งในผู้นำอ่ะเป็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะหรือจะบอกว่าเป็นคนที่ผลักนายชาวลงจากสะพานก็ก็พูดได้อ่ะเขาอ้างว่าเขาว่าเป็นคนในพื้นที่แห่งนั้นแหละที่ทำไปอ่ะเพราะว่าเขากลัวนายชาวแล้วก็กลัวความไม่มั่นใจความยุติธรรมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทำไปอ่ะเพื่อที่จะปกป้องครอบครัวของตัวเองอ่ะนี่คือคำกล่าวอ้างของเขานะสุดท้ายเหล่าผู้นำบางส่วนอ่ะเขาก็ได้รับโทษไปตามครรลองครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะเขายังเผยว่าคนเหล่านั้นหลังจากที่ทำการสอบปากคำนะครับตัวควบกลุ่มเขาอ่ะ
อืม ครับ ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ คนอ่ะไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นฆาตกรด้วยซ้ำคิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเคสของนายชาลเบนนอนนะครับสรุปเลยว่าถือว่าเป็นคนที่ถูกกระทำจากการสังหารจากการลงทัณฑ์โดยประชาชนอ่ะเป็นคนสุดท้ายครับในประวัติศาสตร์ของนอร์ทดาโกตาและไอ้คุกหินกระท่อมที่ฝากขังในตัวนายชาวเนี่ยที่ถูกบุกเข้ามานะครับก็ยังอยู่นะแล้วก็ยังถูกตั้งเป็นอนุสรณ์นะครับในพื้นที่ชนบทชาเฟอร์แห่งนี้ครับในนอร์ทดาโกตาเนี่ยจนถึงทุกวันนี้
อืม
ถ้าเกิดใครไปเยี่ยมเยือนนะมันก็จะมีประโยคเป็นแผ่นเหล็กนะครับแปะไว้ว่าแบบเป็นพูดถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะเรื่องราวของฆาตกรคนหนึ่งที่จบชีวิตลงอ่ะณสะพานแห่งหนึ่งในพื้นที่นอร์ทดาโกตาเนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
อืมเหมือนได้ตกผนึกหลายๆอย่างเหมือนกันนะในคดีที่ธันวาบอกไปว่าเออถึงเขาจะมีความผิดร้ายแรงแค่ไหนอะนะเขาก็ควรได้รับโทษตามกฎหมายของของบ้านเมืองไม่ใช่โดนลงโทษในกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งซึ่งถ้าพูดตามเหตุในเหตุการณ์ที่เจอนะครับถึงแม้ว่าในชาวเนี่ยจะเป็นฆาตกรที่สังหารครอบครัวครอบครัวหนึ่งลงไปเนาะเขาก็ไม่สมควรที่จะต้องตัดสินโดยศาลเตี้ย อืมเพื่อให้เขามาจบชีวิตลงอย่างน่าสยดสยองโดยการแขวนคอลงมาจากสะพานซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสะเทือนใจเหมือนกันครับทั้งในเรื่องของคดีที่นายชาวทำแล้วก็สิ่งที่นายชาวเนี่ยได้รับ
อันนี้ผมพูดในในความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมไม่ได้บอกว่าฆาตกรเป็นคนดีหรืออะไรก็ตาม แต่เมื่อมันมีกฎหมาย มันก็ต้องเล่นไปตามกฎหมายก่อน ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เพราะว่าถ้าเกิดคุณยังไม่รู้เลยว่ามันจะตัดสินแบบไหนอะอยู่ดีๆคุณก็ตัดสินแล้วอะซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าศาลจะสั่งประหารชีวิตเขาหรือเปล่าอะเราจะมีผู้บังคับใช้กฎหมายไว้ทำไมถูกปะถ้าเกิดใครอยากจะทำอะไรก็ได้ แล้วการที่กลุ่มคนหนึ่งเจ็ดสิบคนเนี่ยไปฆ่าฆาตกรคนหนึ่งเอาพูดว่าเป็นฆาตกรแล้วกันเนาะฆ่าฆาตกรคนหนึ่งแบบโหดเหี้ยมอย่างที่ซีนธรรมาบอกแล้วมันกลับมีคนรับผิดชอบแค่เพียงสามคนเองสามคนได้รับความผิดชอบแล้วอีกเกือบเจ็ดสิบคนล่ะ
อืม
กลับไปใช้ชีวิตแล้วบอกว่าครอบครัวว่าตัวเองเป็นฮีโร่แต่จริงๆเขาคือส่วนหนึ่งของการฆาตกรรมอะถูกปะถ้ามองในในในอีกจุดหนึ่งเลยนะแต่อันนี้ก็ย้อนกลับไปมันเป็นเรื่องเก้าสิบกว่าปีก่อนใช่ไหม
อืม อืม อืมอืมถูกต้องครับ
อืมผมเลยคิดว่ามันมีมันมันมองได้อีกหลายแง่มุมอะมันรุนแรงมันไม่สามารถจะตอบกลับด้วยความรุนแรงได้มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอะ
อืม
เรื่องนี้ก็หวังว่าคุณผู้ฟัง หรือใครที่ได้ฟังเรื่องนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณครับ แล้วก็เป็นแบบไหนนะครับ มันถึงอย่างว่าแล้วครับ ฆาตกรมันมันถูกตัดสินไปแล้ว เขาเสียชีวิตไปเกือบเก้าสิบกว่าปีแล้ว อืม
ครับ
ซึ่งหวังว่าเรื่องนี้ครับ อาจจะมีบางอย่างเป็นแบบเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เออ ลองปรับใช้ได้ บางช่วงบางตอนน่ะ เออ ถ้าเกิดผมเล่าไปใช้คำล่วงเกินหรืออะไรก็ตามแต่ก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ อืม